เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่และการปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ชุมชน จนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและการบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลาง โดยเฉพาะการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ เพื่อให้ก้าวทันต่อโลกในยุคโลกาภิวัตน์ ระบบสหกรณ์เป็นระบบที่ใช้ประโยชน์และมีชีวิตความเป็นอยู่ร่วมกัน เป็นระบบที่เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน ส่วนเศรษฐกิจพอเพียงหมายถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ให้พร้อมรับต่อผลกระทบใดๆอันเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกและภายใน โดยระบบสหกรณ์กับเศรษฐกิจพอเพียงนั้น มุ่งให้เกิดความสมดุลและพร้อมต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและยั่งยืน ทั้งทางวัตถุสังคมและสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงวัฒนธรรมจากโลกภายนอกได้เป็นอย่างดี สหกรณ์การเกษตรพัฒนาเขาหินซ้อนจำกัด ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานดังนี้ สหกรณ์บริหารงานโดยใช้เงินทุนภายในของสหกรณ์ในการดำเนินธุรกิจดังนี้ ธุรกิจสินเชื่อ สหกรณ์มีการช่วยเหลือสมาชิกในด้านเงินทุนเพื่อการประกอบอาชีพ และความจำเป็นในการครองชีพ โดยยึดหลักการและวิธีการสหกรณ์ ธุรกิจการรับฝากเงินของสหกรณ์ สหกรณ์มีการส่งเสริมการออมให้กับสมาชิก โดยมีเงินรับฝากออมทรัพย์และเงินรับฝากสัจจะออมทรัพย์ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย
สหกรณ์มีการวางแผนการจัดซื้อและจำหน่ายสินค้า โดยมีการสำรวจความต้องการของสมาชิกและจำหน่ายสินค้าในราคายุติธรรม ธุรกิจรวบรวมผลผลิต สหกรณ์มีการรวบรวมข้าวเปลือกจากสมาชิกแล้วนำมาแปรรูปที่โรงสีข้าวเขาหินซ้อน เพื่อให้สมาชิกสามารถจำหน่ายผลผลิตได้ในราคาที่สูงขึ้น
สหกรณ์มีการกำหนดแผนกลยุทธ์ โดยเริ่มถือใช้เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2565 ถึง 31 มีนาคม 2568 ซึ่งในแต่ละปี สหกรณ์มีการกำหนดแผนงานส่งเสริมการประกอบอาชีพ และแผนงานการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ ให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้มีการกำหนดไว้ในแผนปฏิบัติงานประจำปี สหกรณ์มีการส่งเสริมการออมให้กับสมาชิก โดยส่งเสริมให้สมาชิกมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายครัวเรือน ส่งเสริมกิจกรรมลดรายจ่าย ในปีพุทธศักราช 2566 สหกรณ์มีการจัดทำโครงการฝึกอบรมด้านการทำปุ๋ยอินทรีย์และการขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มา
สหกรณ์ส่งเสริมสมาชิกให้ปลูกผักปลอดสารพิษ ลดการใช้สารเคมี และให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม โดยทำการเกษตรแบบไม่เบียดเบียนธรรมชาติ
สหกรณ์ได้มีการจัดกิจกรรมปันน้ำใจแก่ผู้สูงวัย และเอื้ออาทรต่อชุมชน
ป้าฮวย สุนันทา ชื่นชม ได้น้อมนำแนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพ ด้วยการปรับเปลี่ยนวิธีคิด
แต่ว่าเราก็จะปลูกมะนาว เป็นรายได้เสริมปลูกทิ้งๆไว้เผื่อมันมีลูกอะไรเงี้ยจะได้เก็บขายได้
ซึ่งจากเดิมป้าทำไร่มันสำปะหลังซึ่งสร้างรายได้เพียงปีละหนึ่งครั้ง หันมาปลูกพืชผักผสมผสานควบคู่ไปด้วย ทำให้ป้ามีผักปลอดภัยไว้บริโภคในครัวเรือน และสามารถสร้างรายได้ตลอดทั้งปี ทำให้ป้าและครอบครัวสามารถพึ่งพาตนเองได้
ป้าลิน สารพล อายุ 73 ปี
ที่ช่วงเราจะ ปลูกผักลงผักลงแปลงเงี้ยเขาก็เริ่มต้นให้ไปทำปุ๋ยหมักก่อน ทำปุ๋ยหมักแล้วก็หมักยาปุ๋ยชีวภาพอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่ต้องไปใช้สารเคมีข้างนอก มันก็ดีมากนะเราภูมิใจที่เราทำได้ทุกอย่าง พอกินพอใช้อ่ะพูดง่ายๆเลยอ่ะเงินเราก็เหลือ เงินเราก็เหลือแถมเรายังไป ฝากในสหกรณ์ลงหุ้นลงอะไรทุกอย่างในนั่น เรามีหุ้น แล้วก็มีเงินปันหุ้นออกมา
จากการที่สหกรณ์การเกษตรพัฒนาเขาหินซ้อน จำกัด ได้น้อมนำแนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงาน พร้อมทั้งสนับสนุนและส่งเสริมให้สมาชิกสหกรณ์มีการดำเนินชีวิตตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้น ส่งผลให้สมาชิกมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน